อ่ะใครยังไม่หายเอาเหยียบตัวนี้
หาผมยังไม่หาย
เหยียบเลยใคร ไม่ ก็นี่ไง ประมาณ3ส่วน เหยียบไว้เหยียบไว้ก่อนเดี๋ยวยืนไว้ธรรมดาเดี๋ยว
ใช่ใช่
เมื่อกี้ลั่นไปยังตอนดึง
เรียบร้อย
ไม่ลั่น
เดียว เดี๋ยว ว่างๆช่วย ป้าหน่อย เหรอ
ลั่นไปยังเมื่อกี้ดึงลั่นไปยัง
นุ่มแล้ว
ฮะ ที่ตอนดึงลั่นไปยัง ลั่นไปแล้วมันลั่นไปแล้วไงอันนี้ลั่นหรือยัง ยังไม่ลั่นนะ
ก็อยากมาอยากโดนเนี่ยนี่มาใกล้ชิดเลยเนี่ยมาใกล้ชิดหมอเลยเนี่ย
จำเป็นเลย เอา เดียวรุดเลย
นี่
น้ำมันไหม
นี่
มีน้ำมันอยู่
พ่อมันจะถึงวันไหน
อะไรใครอยากรู้
พ่อ
ไม่ใช่มันขึ้นไปขึ้นเลย
สั่งน้ำมันพอกน้ำมันพอกน้ำมันมะพร้าวแล้วก็
เนี่ยมันจะทำก๊อก
นวดก็ได้
ฮะ
อยู่
ก็นี่ไงก็ทำเท้าแพงอ่ะ
แล้วก็อะไรอ่ะยาทายาหมอง ดีอยู่นะยาหมองพ่อใช้ยัง
ได้ ใครยังไม่ได้ลั่นใครยังไม่ได้ลั่น สามส่วนสามส่วน ไม่เยอะไปหน่อย แต่เมื่อกี้ดึงลั่นไปยังไม่ลั่น ดึงแล้วใช่ไหม ถ้ามันดึงลั่นไปแล้วมันไม่มีละ มันจะดังก๊อบ อันนี้ก็ได้ อันนี้ได้ลั่นนะ เนี่ยไอ้ก๊อบเลยนะ ถ้าใครยังไม่ได้ดึงลั่น อันนี้จะง่ายนะไม่เหนื่อย เห็นไหมก๊อบเลย
ได้ไหม
ทางลัดทางลัด
เราขยมอ่ะเนื้อขยม นี่ก็นี่ขยม นี่เท้าพลิกเท้าแพง นี่แล้ว เห็นไหมก๊อบเลยเนี่ย ลองช้ำขยับได้
ลองช้ำก็เหยียบได้
ลองทำก็เตะ เบาไหม มันขยับสามส่วน
เบาไหม เบาอ่ะไม่ต้องหมดไม่ต้องดัด จับก้าวไปก่อนเหยียบก้าวไป
หนาหนาไม้หน้าสามก็ได้ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งนะอีกเล็กๆกันนะ เอาไป
ประมาณนี้ประมาณ หัวเข่า
เมื่อกี้ใครถ้าดึงไม่ลั่นนี่ ลง
ตรงไหน
นั่นกลับมาประมาณนี้แหละโอเคไหม โอเคใครจะเหยียบลองเหยียบดู
อ๋อยังไม่ทันได้เลยค้างอีกคนนึงค่ะพระอาจารย์น้องยังไม่ได้ค่ะ
ฮะ ยังไม่ได้เหรอ ใครจะลองเหยียบดูสิจะได้เรียนจะมาเหยียบคนเดียวจะมาเป็นคนเดียวเลย ลองเหยียบดู
ใจเย็นๆ ไปทางนู้น
เอาเท้าเอาเท้า
น้องเริ่มกลัวแล้วเนี่ย
ไม่อย่าให้มันเยอะ
ไม่ออก เอาไม่ได้ให้พระอาจารย์
เดี๋ยว บางที ต้องเท้าแบบว่า มันน่าจะดีดังตอนที่ โอเคหันหน้ามาทางนี้เสร็จแล้ว